ส่วนคำถามที่สามที่เราถามว่าเราควรคุยกับเขาต่อไปหรือว่าตัดขาดกันไปเลยนะ เอาจริงๆดีๆนะไพ่ใบที่สามคำถามที่สามเนี่ยค่อนข้างชัดมากๆนะ คือจะบอกว่ามันอยู่ที่เราเป็นคนเลือกนะคะ เพราะตัวตนของคุณตอนนี้คือ คือเราทุกข์ใจนะ เหมือนเรา เราเบื่อเหนื่อย แล้วก็เป็นทุกข์มากนะคะ ถึงบางทีถึงกับแบบสามวันดีสี่วันป่วยนะคะ เพราะว่าเครียดเรื่องเขา คือไม่สบายใจเรื่องเขา ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ จะทำให้เราเป็นซึมเศร้านะ พี่ไม่แน่ใจนะคะว่าแฟนเราเนี่ยมีรูปร่างบุคลิกลักษณะยังไงนะ แต่ก็ว่าถือเป็นคนที่เป็นคนที่มีบุคลิกมากค่อนข้างดีนะ ผิวสองสีไหม สีขาวรูปร่างสันทัดไหมนะคะ แต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเลิกกันค่อนข้างสูง ถ้าเราถอดใจเหนื่อย ไม่เอาเป็นทุกข์ หนทางแห่งการดับทุกข์ เลิกกัน ก็ได้ เราทำได้นะ มันเลิกกันได้นะคะ แต่ถ้าเราปรับปรุงแก้ไขอย่างที่พี่บอกไปในไพ่ก่อนหน้านี้ ในไพ่ในคำถามภาพรวมตอนแรก หรือว่าไพ่ในคำถามที่สองที่สามเนี่ย เออ เพราะว่าเขาก็เหมือนกับสำนึกแล้วก็รู้นะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เราไม่ไหวแล้ว หรือเอาจริงๆนะคะว่าเราอาจจะมีทางเลือกหรือมีตัวเลือกอยู่ในใจของเราอยู่ก็ได้เนี่ย มันก็อาจจะแบบทำให้เราเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะเลิกกับเขาได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเนี่ยไพ่เนี้ยมันเสี่ยงเสี่ยงต่อการเลิกกันนะคะเนี่ยก็คือไพ่ Five of Pentacles คือไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบค่อนข้างเอาแต่ใจอ่ะ เออ เหมือนกับว่าหากไม่ฝืนไม่ทนต่อการไม่หวานต่อการไม่ปรับปรุงแก้ไขอะไรต่อกันแล้วก็โอเค อาจจะมีโอกาสเลิกกันได้ เพราะมันจะเนี่ยทุกวันนี้อยู่กันเนี่ยมันมันมีความวุ่นวายความขัดแย้งนู่นนี่นั่นมาโดยตลอดตั้งแต่ไพ่ภาพรวมชีวิตแล้วนะกับแฟนคนนี้นะคะ แต่ถ้าเรากล้าที่จะลุกขึ้นมาเพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเออนี่คือแฟนฉัน ฉันจะคบกับเราต่อไปนะคะ ฉันจะปรับปรุงนะคะ ทั้งเรื่องราวนิสัยส่วนตัวปรับปรุงความสัมพันธ์ เอาใจใส่ต่อกันเมตตาต่อกันเนี่ยเออมันก็จะไปกันได้ แต่มันก็จะไปกันแบบเหนื่อยๆนะคะ ถามว่ามันคุ้มค่าไหมมันก็มันก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมอะเป็นแบบคำถามเดิมว่าเออแบบรู้สึกว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้เหลือเกิน